สวัสดีค่ะพบกับร้านโรงดีเซลนะคะเสนายุธยานะคะวันนี้พี่ต้านะคะจะมาให้ดูบิ๊กเอ็มป้ายแดงคันนี้นะคะบิ๊กเอ็มป้ายแดงคันนี้นะคะต้าให้ดูก่อนวันนี้คือน,นิสสันบิ๊กเอ็มป้ายแดงนะคะตัวใหม่ของ2020เลยนะคะอันนี้นะคะแรงดีไม่มีทรอยศแน่นอนนะคะทรงมาจัดห้องเครื่องนะคะอัปปอร์ชัน่นเก็บสายไฟนะคะเพิ่มเป็นหม้อน้ำฟิเนียมนะคะพัดลมไฟฟ้านะคะ พร้อมเก็บสีห้องเครื่องใหม่เลยนะคะปะผูกใหม่ทั้งคันในห้องเครื่องนะคะบอดี้รอบนอกลูกค้าไม่มีความสนใจเลยนะคะค่ะเราให้ดูก่อนเก็บสีห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะคะอภินิหารยูโร3200 5นะคะท่อแอร์ซิงนะคะอินเตอร์สวยๆแบบนี้เลยนะคะห้อน้ำปีเนียมนะคะพัดลมไฟฟ้าพร้อมจัดวางรีแมปตงรงหลักเรียบร้อยนะคะการันตี คนเอาไปใช้งานได้เลยนะคะเป็นคาร์ด B K นะคะของเจกนะคะนิ่มแต่เอาอยู่แน่นอนนะคะการ а н ตีเลยขับใช้งานสบายๆนะคะโชว์ให้ดูนะคะของความสวยของนิสสัน Big M คันนี้นะคะเดี๋ยวเราฟังเสียงเกี่ยวกับ n i สสัน b i กเคันงามคันนี้นะคะป้ายแดงเลยนะคะเป็นโรคป้ายแดงเลยนะคะเดี๋ยวเราฟังเสียงกันนิดนึงนะคะ ความไวกันนะคะว่าขับขี่การใช้งานเนี่ยเป็นสเต็ปใช้งานบ้านๆน,นะคะค่าเน้นเดิมทุกอย่างอ,างอ่าเน้นเดิมทุกอย่างเดิมอีกเดิมปั๊มเดิมอะไรเดิมวิงวงว่งส่งน้ำแข็งอ่าใช้วิ่งส่งน้ำแข็งนะคะอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันภายในกันอีกทีหนึ่งนะคะว่านิสสันบิ๊กเอ็มป้ายแดง2020บับายหน่งดีเซลนี่เป็นประมาณไหนเนาะอ่าโอเคนะคะเราตัดมา ้าในกันอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้รถเป็นรถรถขับมือเดียวเพราะว่าอีก่มือต้องขับต้องต้องจับประตูนะคะอ่ะเป็นรถหัวเดียวนะคะอนี้เป็นรถหัวเดียวหน้านี้มลพ่อให้ก่อนดีมากเลยคะร้อนะคะ104นะคะ ชิวๆเลยนะคะสองร้อยนะคะวิ่งได้นะคะสองร้อยนะคะทำกีังถนนด้วยความไม่ประมาทนะคะแรงดีไม่มีทรยน์น่ บมรุงนะคะฟิตเครื่องยนต์โอเวอร์ฮอนเครื่องยนต์ตกแต่งัญลปกรรมความงามรถยนต์นะคะอันนี้ขับขี่หลังถนนด้วยความไม่ประมาทนะคะอย่าลืมดูแลรถยนต์กันได้นะคะมีรถเก่าๆอย่ามทิ้งเอามาดัดตรงเอาไว้ใช้งานวิ่งคลาสสิกสวยฝากกดไลค์นะคะฝากกดแชร์นะคะฝากติดตามเพจเฟซบุ๊กของทางร้านนะคะโลมดีเซลแรงนี้ดีไม่มีทรยศ์ค่ะ